สารคดีชุด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ปีพุทธศักราช 2505 ครั้งเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จประทับแรมณพระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ พระองค์ทรงตระหนักถึงปัญหาไฟป่า ที่ส่งผลกระทบต่อป่าต้นน้ำและชุมชนโดยรอบ ระหว่างทรงพระดำเนินตามเส้นทางป่า หากทอดพระเนตรเห็นก้นบุหรี่หรือเชื้อไฟบนกองใบไม้แห้ง จะมีพระราชดำรัสตักเตือนว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เนื่องจากอาจทำให้เกิดไฟป่าและสร้างความเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงสัตว์ป่าจำนวนมาก เมื่อพบไฟลุกไหม้ พระองค์จะทรงหยุดขบวนและมีพระราชสาวนีให้เจ้าหน้าที่ดับไฟทันที หากไฟลุกลามเกินกำลัง ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าดำเนินการ สะท้อนถึงพระเมตตาและความห่วงใยต่อความปลอดภัยของป่าและราษฎร เป็นที่มาของโครงการพระราชดำริ ป่ารักน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าอย่างยั่งยืนโดยเน้นการปลูกป่าต้นน้ำ การลดการชะล้างดินการสร้างความรู้ด้านการอนุรักษ์และส่งเสริมให้ชุมชนมีบทบาทในการเฝ้าระวังและป้องกันไฟป่าในพื้นที่ของตนเอง โครงการตามพระราชดำรินี้จึงเป็นรากฐานสำคัญของการจัดการไฟป่าและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ด้วยพระราชปณิธานที่พระองค์ทรงมุ่งมั่นที่จะปกป้องผืนป่าไว้เพื่อลูกหลานไทยอย่างยั่งยืน